เราจะมาผสมข้าวกันนะคะ อันนี้ น่าจะ10 โลได้ปะ10 โลเฮีย10 โลใช่ไหม เฮีย
อืม
10 โลปะ
ไม่รู้ดูที่เขาสอน
กี่โลวะ ซื้อ 5% ของดูดิตรงนี้ดิของอะไร ข้าวหอมมะลิ
มิตรภาพ
คัดพิเศษ100%ตาเต่ามังกรทองนี่ ร้านมิตรภาพแต่ไปซื้อที่ไทยน้องเดีย
ไม่รู้
เหล่าโกเหล่าโกอะไร
เราโกล้วง
เหล่าโกรู้ในตลาด เตียไม่ได้ไปซื้อที่โกดังนะครับ ไปซื้อกับโกตัว
เทเทเร็วๆเถอะนะ
เฮ้ยก็ยัง present ไม่เสร็จเลยอยากจะเล่นไหมหรอแล้วก็นี่ก็ ที่ร้านมิตรภาพผลิตอีกไลบรารี1 กิโล ผสมกับ ตัวนี้ เพราะว่าที่ซื้อมือมาตอนนั้นที่อาเจกทำคดีให้กับโรงสีธัญญะอะไรเนี่ย กับพี่คนนั้นอะหมดไปแล้วตรงนั้นตกซื้อ20 โลมั้ง20 โลแล้วก็ให้เพื่อนบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะไปหุงกินลูกค้ามามองที่นี่ก่อน
ไอ้ไว้หน้าบ้านดิ
ไปไปไปก่อน
ไปก่อนจะมาบ้านไลฟ์เดี๋ยวบ้านไลฟ์ก่อน
ไม่ออยจะผสมข้าว
ว่าไง
เขาหน่อยอ่ะเหมือนเป็นพ่ออะไรอย่าง
อ่ะ
พ่ออะไรทักอย่างอะลูก
จะเทยังไงวะเนี่ย
อืม
ตับกันดิ เนี่ย กิโลเนี่ย20 โล เริ่มทำการตลัดมันตลัดมันไปเลยตลัดมันไปเลย
ตัช ตัช
ตัด
มันไม่ออกไม่ต้องตัดเล็กกว่านี้
หรอ เออออกแล้ว
โอ้ยมีเสียงลมด้วยอ่ะเนาะแล้วเขาดูดลม
เสียงตดพูดนี่แล้วก็ใส่ไป
อืม
กะให้สักครึ่งหนึ่งสีสวยงามมาก อ้าว อ้วนอย่าเล่น
ไม่ได้เล่นจะให้ดู
อ้าว พอก่อนถ่ายก็ได้สวยๆ โห เน่ ถ้าถ่ายข้าวสาร
<laughs>
ตักเด็ตักอย่างนี้นะแล้วก็ตามนี่เหรอมัน เดียมึงเล่นอะไรตลกแล้วมึงต้องไปฝึกการถ่ายวิดีโอไม่ใช่ดิ ถ่ายคลิปถ่ายอะไรอยากอากงเขาสอน เสียงใครนะ
หลอนละเข้าไปในกล้องเลยนะคะ
อ้าวบอกคอแตก คนดูปวดหัว
เอาโทรศัพท์ลงไปนะ
อย่า มันก็ตนตามเรื่องเนาะ
มันจะเป็นอย่างนี้นะเอ้าทำไมเป็นความอย่างเงี้ย ชนทำไมอ่ะ
ข้าวกล้องกินก็ไม่อร่อยแต่มันก็มีคุณประโยชน์มาก
ข้าวกล้องไม่อร่อยเลยแบบรสชาติไม่ใช่รสชาติแบบเนื้อข้าวไม่อร่อยเลย
มันกินอะไรก็กินเถอะบ้านพ่อเองเขาขายทั้งนั้นแหละ
บ้านพ่อ
บ้านพ่อเองอะ ขายของชำขายปุ๋ยขายยา
บ้านแม่
ขายแก๊ส ขายอะไรอีกวะขายข้าวสาร ขายทุกสิ่งอย่างเดินไม่ต้องไปเดินห้างกันเรื่องของกิน
มันก็จะเป็นสีอย่างนี้
ไป
อะไรนะ
ทำไมไม่ผสมให้หมดอ่ะ
ก็เดี๋ยวมันพอไหมล่ะกระมังนึงอะคุณนาย เอาสต็อปบอกให้
59
เดี๋ยวต้อง
บรรยาย
เอาอันนี้ติดลบไปสิแล้วก็เขียนเข้าไป
ดูก่อน ตอนนี้ก็ทำการยกออกนะคะ
อะไร
<laughs> เพราะว่ามีที่ตักข้าวอยู่ข้างใน
ไอ้บ้าเดียดิมึงสองคนตัวร้ายอีกคนล่วงไหมเออเจอแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยว
ระวังข้าวแม่เจอแล้วไอเดียอย่ามั่ว
อย่าอะไรแม่ลงไปแป๊บเดียวแม่เจอ
อย่าระวังข้าวติดแขนข้าวแต่ละเม็ดนะใจอย่างที่เธอบอก ดูทำหน้าน่าเกลียดมาก ตั้งใจมาก เจอเปล่า
ไม่เจอ
ไอ้บ้า
แม่เจอได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวโจแม่เก่งแม่ไม่มีจิตวิญญาณแม่มีจิตวิญญาณด้วยแม่
อ่ะมา
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ โอ้ย โอ้ย เจอแล้วเนี่ย
เจอเหรอ
เออ ดูเนี่ย
หยิบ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 
เดี๋ยว โอ้ย
หนูช่วย
ไม่ได้หรอกต้องเอาข้าวออกอีกถอยถอยเพราะมันนี่หนัก ได้ไหม
แม่เจอได้ไงแม่ไม่ได้เจอมันแข็ง
เจอมันอยู่กับข้าวแล้วมันหนัก
ไม่แม่ไม่เจอหรอกเชื่อ
อ่ะคนกี่บาทอ่ะ
อีกแล้วเอาพนันอีกแล้ว
เออกี่บาทกี่บาท
เจอมือ
นี่ไง โธ่เป็นไงระวังเอาข้าวออกจากไอ้นี่เร็วเร็ว โอ้แค่ผสมข้าวเนี่ยมึงกับกูเดียกระเด็นเลยข้าว
อะไรไม่จริงอ่ะ
ของมึงเนี่ยเล่นกับมึง จะไม่เหลือกันกิน หกทะเลระนาดหมด ลืมไปมันก็ดันไม่ได้ติด